สวัสดีครับผมมาพบกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ วันนี้พามาดู SUV รุ่นยอดฮิตของบ้านเราเลยนะ เป็นนี่เลยครับผม Honda CRV นะครับ 2.4 EL นะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ปี 2011 นะ รถ 9 ปีแล้วนะครับ แต่สภาพยังสวยปิ๊งนะ ที่สำคัญนะครับ ราคาสุดพิเศษเลยคันนี้นะครับ เพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะ โอเค เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับผมนะ CRV คันนี้นะครับผมเป็น CRV Gen 3 นะ เรียกว่าเป็น Generation 3 ของเขานะครับผม รูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนจากโฉมเดิมแล้วนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์นะ มีตัดหมอกนะครับ รูปทรงก็จะค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะครับผมนะ สีนี่ได้เป็นสีพิเศษจากโรงงานเลยนะครับ สีขาวมุกนะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะฮะ ขอบ 17 นิ้วนะ ที่เรียกว่าใหญ่ๆเลยนะครับผมนะ รุ่นนี้ ตัวรถสวยนะครับ มีกรอบโครเมียม มีอะไรประดับมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เรียกว่าหรูๆกันเลยทีเดียวนะฮะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงแล้วกันนะครับผม ช่องเก็บสัมภาระนะครับผมนะ เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะ รถ SUV นะ ก็จะต้องมีช่องเก็บสัมภาระตัวนี้นะครับ สามารถพับหรือถอดออกได้นะครับผม ถ้าไม่ได้ใช้งานนะ ไว้ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะครับเบาะแถวกลางนะครับผมสามารถพับได้นะครับผมเอาไว้ขนของแบบได้เต็มที่เลยนะ เรียกว่าสุดคุ้มจริงๆกับรถครอบครัวคันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึงครับผม มาครับผมมาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะ เปิดมานี่โอ้โหนะครับผมห้องโดยสารนี่ตกแต่งมาด้วยสีดำล้วนๆเลยนะครับผมนะ เบาะหนังสีดำนะครับ สวยมากนะ คอนโซลแผงประตูทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ก็ เน้นให้ feel แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะมีพวกโครเมียมตรงนี้นะครับ ประดับนิดนึงนะ ก็เรียกว่าเพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction นะครับผมปรับ ขึ้นลงนะฮะเร่งลดเสียงได้นะ ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับ กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วนะ ด้านกลางนะครับผมมีจอทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็ สามารถดู GPS ได้ด้วยนะรุ่นนี้นะฮะแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมสามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยใช้งานง่ายมากๆนะครับผม ระบบความปลอดภัยนะแอร์แบ็กตัวนี้มีมาให้แบบครบๆนะครับผมเรียกว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของนะ วางแก้วนะครับ เรียกว่า อเนกประสงค์เลยนะ ตรงนี้มีที่วางแขนด้วยนะฮะไม่เมื่อยแขนแน่นอนนะ ขับขี่ได้อย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม มาถึงในส่วนของ สมรรถนะและเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมเจ้า CRV คันนี้นะครับผมใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตรนะ เรียกว่ามาแบบแรงๆเลยนะครับใครที่ต้องการสมรรถนะรถคันนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะ เครื่อง 2.4 ลิตรนะครับแบบ iVTEC นะแรงๆเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะเครื่องแรงแล้วนะครับระบบเบรกก็สำคัญเช่นเดียวกันนะต้องปลอดภัยด้วยนะฮะ ช่วงล่างนะครับนิ่มสุดๆนิ่มมากเลยรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นปีกนกอิสระทั้ง4ล้อนะเรียกว่าขับนิ่มนวลทุกเส้นทางแน่นอนนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับผม SUV สุดคุ้มคันนี้นะฮะ ราคาสุดพิเศษเลยเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ฟรีดาวน์ไปเลยนะผ่อนเพียง 8,800 บาท 72 งวด 6 ปีเท่านั้นนะฮะใครที่สนใจนะมาดูรถมาทดลองขับเจ้านี้ได้เลยนะครับได้แบบตัวเป็นๆที่ร้านของเรานะครับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะฮะร้านเปิดทุกวันนะครับอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลโคราชนะใครที่หาไม่เจอนะครับใครที่ไม่รู้จักร้านเราโทรมาได้เลยนะ 0617295454 นะครับผมโทรมาได้ตลอดเลยนะครับผมยังไงวันนี้ฝากเจ้า CRV Gen 3 คันนี้ปี 2011 เอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ